อ่ะ นี่เรามาเอาตอมะพร้าวออกนะครับแล้วก็ ตอต้น สะเดา เกือบลืมชื่อเลย <laughs>
พูดแต่พูดที่เพลินลืมต้นไม้ชื่ออะไร
โอ้กลัวแต่กุดดินเพลินลืมว่าต้นไม้ชื่ออะไร อ่ะ อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนครับ อ่ะควบคุม control โดยเสียบอมเหมือนเดิม วันนี้จานเราอยู่ท่าสว่างเหมือนเดิมครับ เราก็เดินเก็บงานก่อน เมื่อกี้กลับถึงบ้าน กินข้าวเสร็จพอดีเลย เขาไปตามให้ไปขุดตอต้นมะพร้าวครับ ก็เลยมาได้จังหวะพอดีเลย โอ้อาจจะจ้านิดหน่อยครับ แถว นี่เนี่ยเขาปลูกแต่ต้นชะอม โอ้รายได้เขาดีครับ เขาเก็บชะอมขายนี่ก็ ปีหนึ่งปีหนึ่งก็ได้หลายหมื่น นี่ ตอนนี้เขาโน้มแล้วโน้มแล้วเขาตัด ไอ้เด็ดใบเด็ดอะไรออก แถวนี้นี่ สมัยรัฐบาลของอภิสิทธิ์ตอนนั้นนะ ท่านรัฐมนตรีก็มา เดี๋ยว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 อ๋อสายไฟ สมัยรัฐบาลท่านอภิสิทธิ์เป็นนายกนะ ท่านบัญญัติบรรทัดฐานนะ มาเยี่ยม หมู่บ้านนี่แหละครับเพราะว่าเป็นหมู่บ้านชะอม ที่เขาผลิตชะอมขายในตลาดสด เทศบาลเมืองสุรินทร์เรา แต่ช่วงนี้ก็น่าจะเริ่มร่อยรอแล้วแหละ เพราะว่า คนรุ่นใหม่เขาไม่เอาครับคนเหลือส่วนน้อยครับ เหลือส่วนน้อยมากเลยที่ มีต้นชะอมอยู่ แต่เขาก็ เด็ดขายได้ครับ ปีหนึ่งปีหนึ่งนี่ก็ อ่าเป็นหมื่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นรายได้พิเศษ ดีนะป๊ายันเข้ามากินข้าวนี่กินข้าวเสร็จ ยังไม่ได้นอนเลย ว่าจะนอนพักผ่อนสักหน่อยเขาไปตามให้ขุดตอมะไอ้มะพร้าวนี่แหละ เอา จัดให้ครับ ตอมะพร้าวกับตอต้นอะไรวะต้นสะเดา เกือบลืมชื่อ อ่ะก็ทำไปครับงานนิดๆหน่อยๆเราก็เอานะเราไม่หนีงาน เราเก็บเล็กผสมน้อยไป ว่าเราจะได้คันใหญ่ก็ เก็บไปเรื่อยๆครับ ต่อต้นมะพร้าวนี่ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะเจาะไม่เข้าง่ายเหมือนกันนะรากเยอะ ช่วงนี้นี่ได้ทำงานสบายอยู่ วันหนึ่ง โดยไม่มีโตมีอะไรเลย ขุดดินเบาๆครับขุดดินเอาใส่คาน เมื่อวานบ้านตะบัน ตอนนี้เอางานโตเหลืออีกอยู่สองหน้างานสามหน้างานครับ ก็มีแต่โตแบบบับเอฟเลย <laughs> เอา โตเล็กโตใหญ่เราไม่กลัวครับ จนแขนมันจะร้าวแล้วแหละ แขนมันจะหักโกนแล้วแหละรู้ว่ามันจะอยู่ได้นานแค่ไหน งานนี้นี่บ้านโคกคือเมื่อกี้นะครับ ผ่านไปแล้วแหละแต่ว่าโทรหาเจ้าของไม่ติดก็เลยไม่ได้ทำครับ เราก็เตลิดเข้าบ้านก่อนกินข้าวก่อน แต่เขาก็ติดต่อนานแล้วครับเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วแหละ แต่ถ้าเราผ่านอีกเราก็จะเข้าดูครับ เป็นงาน ขนย้ายเศษปูน
เสร็จปูได้ลวกมามันนี่มา
thì chợ chạ free rồi
ฮะ
đợi chạ free rồi
เสร็จปูน
nuôi
นั่นเดิม ไอ้บอก
bữa ra tôi đến từ trong bán nó <laughs> chạo ở phía bên là tinh như bỏ rồi
เอา
<laughs> ก็เลอะเศษมือกันแล้วก็เจ้าเอาใช้เป็นละปิ้งอ่ะ งานตอมะพร้าวครับ ก็ไม่ง่ายนะครับแต่ก็ไม่ยาก พอดีพอดี แต่ตอต้นสะเดานี่ก็ง่ายอยู่เพราะว่ารากมันนี่ สบายมากเลย เดี๋ยวคอยดูตอนหลุด ได้นะเสียบอมจะอุ้มขึ้นหรือว่าจะ กลิ้งเอา <laughs> จะอุ้มไหวไหม อ่ะ เริ่มกระดิกแล้ว อ่าก็ดูว่าเสียบอมจะอุ้มขึ้นหรือว่าจะกลิ้งขึ้นนะ เพราะว่าเรามีสูตร
ลุกแล้วลุกแล้ว
อ่ะ เริ่มเริ่มดึงซ้ายดึงขวาแล้วล่ะ อ่า อ่า แต่ต้นมะพร้าวนี่ก็เป็นกับสายพันธุ์ด้วยนะบางสายพันธุ์นี่
รัก
รากก็ไม่เยอะเท่านี้นะ
รัก
จะเจาะง่าย แต่บางสายพันธุ์นี่โอ้ย แทบจะเจาะไม่เข้าอ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ
จะลุกแล้ว
อ๋อหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วอ๋อ จะล้วงฝั่งนี้อีกนิดหน่อย ตัวนี้นะสูตรใครสูตรมันนะ ถึงรถเราจะน้อยนี่ เราก็ต้องใช้สมอง
ใส่กำลัง
ใช้กำลังก็ไม่ได้นะกำลังเกินก็ไม่ได้
ใส่กำลังหน่อย
<laughs>
ถ้าไม่ใส่กำลัง
อ๋อ
ไม่ได้
หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว
กล้วย ไอ้กล้วย
ช่วงนี้ก็ เมื่อเช้าก็ ญาติมาที่บ้านนะครับ ก็จัดไปขวดหนึ่งเออ คนละขวดครับ
เฮ้ย ประเด็น
บ้าน
ยัวยัวยัวนี่เละตัวน้องคนแล้วลุก
เออยัตบานว่าแต่ตุเถย
เออ ได้ก็ รูปรูปไปแบบบ้านเสมอเกินเลย
อืม บ้าบ้า ตุเตาก็น้องใจ
โนย
<laughs> อ้าวอ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปาดนี่ เรียบร้อยอ่ะ ปาดไม่ยอมหลุดมาเลยดินนี่
เฮ้ยยกยกขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวลงใส่บาแบก
อ่ะ <laughs> ไอ้ยกให้ลูกเองแบกดิ <laughs> อ่าก็ดูเสียบอมจะอุ้มขึ้นหรือว่าจะลากขึ้นนะ งานนี้นี่ ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยโลนะห้าร้อยโลจะอยู่บ่นี่
อยู่เรา
เพราะว่ารถเรานี่ยกได้ก็ประมาณเจ็ดร้อยโลนะ
แต่ถ้าในเอาดินดินให้ออกมันยาวดินไปออกเยอะ
อ้าวขึ้นเลย อ่ะคลิปนี้อาจจะยาวนิดหน่อย
ไอ้นกก็ ไอ้นกก็ช่วย
อู้ใจเย้ย
ใช้ฮึกอยู่เรา
นี่โยกุนเจียลเกิดนองกุนกุนเจียลลองกุนเนี่ยห้อยแต่ตื้อ กุนเจียลลองกุนห้อยแต่ตื้อ มาจีเลยบักมันเจ้าเลยไม่มันสมัครใหญ่เลย
แค่เนี่ย
นี่บักมันสมัครใหญ่ก็บ้านเลยหนู แต่มันเกิดใหญ่หมดของ ยังต้องเธอซีโรซีแจ๊สรู้ล่ะ
บ้านจีจี
<laughs> โอ้ บ้านเราจัดนึกเต้ เออจีเลยปรำตนับชนะมั้ย <laughs>
เออยังกัดใจเพราะกระทายยังโรซีขามทอดเพ
อืม ว่าละแต่มาจีเลยเรื่องแกนู้ บ่ล้อมลำบตักมัดสมาพยายก็เซ็ตมาหน่อยเนาะ
เออบอกตามไม่เอ็ม
หาหน้าไม่กดเอ้า
เออ
เอาขอดูสิบอมเอ้า อ้าวนั่นนะเมื่อกี้เนี่ยตัวลอยแล้วล่ะเออเรียบร้อย อ่ะ ก็เป็นอันจบพิธีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับป๊ายันแม็คโคด่วนครับสวัสดีคร
ตวัด ตวัดัดินตวัดดินลงเลย
บ
โอ้เดี๋ยวเอาไอ้เศษปูน